สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องอ้ายทิตเกษตรทฤษฎีใหม่และ เอฟ ซี สุขุสุขคน เมื่อนี้สิพามาสำรวจราคางัวตลาดนัดบ้านหนองบัวงามตำบลนาด่านอำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำภู เช้าวันที่ห้า เดือนกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทุกวันพฤหัสบดีนะครับพี่น้อง อ่าราคางัวคลิปนี้มันสิถูกสิแพงส่ำใดเดี๋ยวเขาไปรับชมกันได้เลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอามาจากตัวครับเมื่อนี้
เอามาสามครับ
สามตัวเนาะครับเนาะเป็นแม่สาวเบิดบ่
แม่นครับ
แม่สาวเบิดครับ
อ่า
อ่าแม่นี่เปิดเท่าไหร่ครับนี่
เปิดไว้ห้องไว้สามหมื่นต่อได้บนมือคือกันนี่แม่เนี่ย
อันห้องไว้สามหมื่น
ลูกลูก ลูกสร้างอุดรครับเนี่ยมีใบมีหลอด
ห้องไว้สามหมื่นบาทเนาะ
ครับ
ลูกช้างอุดรมีใบมีเอกสารเนาะเอาไหมพี่น้องเขาเบิ่งนะครับ
ครับ
ครับ เนาะ ครับ
ช้างอุดร
ช้างอุดรมีใบมีเอกสารนะครับพี่น้อง
นี่นี่ครับนี่
ครับลูกช้างอุดรนะครับมีเอกสาร
ครับมีได้สิบสามเดือน
นะครับ ได้สิบสามเดือน
อ่า
สูงประมาณเท่าไหร่ครับนี่
ร้อยสามสิบจูนี่ละ
ร้อยสามสิบนี่เนาะครับแข้งขาใหญ่นะครับพี่น้อง
อ่าครับผม อ่าหูใหญ่หัวโหนก
เบิ้ง นะครับหัวใหญ่เขาสวยนะครับแข้งขา นะครับเบิ้ง อ่าท้ายนะครับท้ายใหญ่ๆบานๆนะครับพี่น้องครับแข้งขาดีบ่มีตำหนิเนาะ
บ่ครับผมมีหยัง
ครับเอาเบิ้งเบิ้งตัวที่สองนะครับ
ตัวที่สองในลูกเก้าเจริญ
ลูกเก้าเจริญมีใบมีเอกสารเนาะครับลูกเก้าเจริญมีใบมีเอกสารได้จักเดือนแล้วครับนี่
นี่ นี่นี่นี่ครบเนี่ยครับ อ่า เท่ากันครับสิบสามเดือนเท่ากัน
สิบสามเดือนเนาะ
อ่า
สูงหลายปานใดครับแม่นี่
สูงร้อยสามสิบกว่าสามสิบเอ็ดตัวนี้นะตัวนั้นสามสิบ
สูงร้อยสามสิบเอ็ดเนาะครับ
ครับผม
โอ้มีขวัญหาบเงินหาบทองครับแข้งขานะครับ
อ่า
เบิ้งหน้าตานะครับโอ้เขาสวย
อ่าเขาเขาเปิดสวยคือกัน
เขาเปิดสวยเขางามนะครับคอใหญ่
อ่า
นะครับ หลังหนาๆท้ายใหญ่ๆครับพี่น้อง
ครับ
ครับลูกเก้าเจริญนะครับราคาเท่าไหร่ครับ
ลูกเก้าเจริญ ราคาเท่ากันครับ เบิดมือต่อได้เบิดมือคือกัน
สามหมื่นบาทเนาะ
แมนต่อได้เบิดมือคือกัน
สามหมื่นบาทก็ต่อรองได้ครับมาเบิงมาเอานะครับพี่น้อง ราคาสามหมื่นบาทข้อใหญ่ๆ
ครับ
เขาสวยๆนะมีอ่องข้อนะครับพี่น้อง ตาแต้มแก้มจ้ำข้ออ่องถุงน่องขาวนะครับแข้งขาเอาครับเรียบสวยสำหรับแม่สาวน้อยๆครับพี่น้องลูกเก้าเจริญ
ครับ
นะครับ เอามาชมตัวที่
อันนี้
สาม
อันนี้อันลูกบิ๊ก อันนี้ก็แล้วลูกอันบิ๊กเบิร์ดแต่ว่ามันอันใบมันเสีย
ลูกบิ๊กเบิร์ดเนาะ
แต่ว่าขาใหญ่ไม่ต้องห่วงมัน
ครับกับเบิงลูกเอา
แต่ว่าขาดน้ำเลี้ยงแน่จักน้อย
เบิงอัตลักษณ์เอาเนาะ
อ่า
ครับลูกบิ๊กเบิร์ดนะครับความสูงประมาณเท่าไหร่ครับ
อันนี้ร้อยสามสิบห้า
ร้อยสามสิบห้าเบิงขาเพิ่นครับพี่น้อง
ขาบอกง่าย
โอ้ขาใหญ่ขา
ขาใหญ่หางดี
ขาใหญ่เอ่อ ขาใหญ่ขายาวดีครับพี่น้อง ครับเบิงลำตัวนะครับ พี่น้องเอาเบิงเอานะครับ เบิง ครับเบิงท้ายก็ สวยนะครับเบิงท้ายใหญ่ๆ
ครับ
ครับเบิงขาโอ้ขาใหญ่แม่นี่เป็นแต่สูงไปหนาเนาะ
ครับ
ความสูงประมาณเท่าไหร่นี่เนาะเดี๋ยว
ร้อยสามสิบห้า
ร้อยสามสิบห้าเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
ครับ
สิสูงไปหนาอีกครับ พี่น้องเบิงครับอายุได้จักปีแล้วครับ
อาอายุได้ปีสี่เดือน
ปีสี่เดือนนะครับ พี่น้องเบิงโอ้ สวยๆครับแม่นี่ครับเอามาเบิงเอาต่อรองได้เนาะ
ครับครับ
ครับ ราคา
ห้องสามอ่าเศร้าเจ็ด
สองหมื่นเจ็ดพันบาทเนาะ
อ่าต่อได้เบิดมือคือกัน
ครับก็ต่อได้นะครับสองหมื่นเจ็ดพันบาทครับพี่น้องเอามาเบิ่งเอา
ขาดน้ำเลี้ยงจักหน่อย
ครับขาดน้ำเลี้ยงจักน้อยเอาไปกินยากันเนาะ
อ่า
ยาเฮาช่วงนี้หลายนะครับ พี่น้องฝนตกใส่เอาฝากเบอร์โทรหน่อยครับ
เอาบัดเนี่ย เบอร์เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
เอาเดี๋ยวเบิ่งเบอร์ก่อนนะครับ พี่น้อง อ่าทั้งสามตัวนี้ ลดลงได้หลายเนาะครับเนาะ
ครับครับรถนั่นหลายๆเดี๋ยวเด้อ
ครับ ซื้อสามตัวนี่ครับพี่น้องเอามาเบิ่งเอาถ้าอยากได้สองตัวก็ลดลงได้หลายนะครับ
ครับ
ครับนี่ ครับพี่น้องเอาเบิ่งเบอร์โทรก่อนนะครับ
อ๋ออยู่เสร็จแล้วของยายดิเบอร์โทรผมผมจำบ่ได้
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
หกแปดสอง
หกแปดสอง
สองศูนย์สองสอง
สองศูนย์สองสองเนาะ
จ้า
ครับ เอาครับพี่น้องเอามาเบิ่งเอานะครับ อยู่ตลาดนัด บ้านหนองบัวงามนะครับ พี่น้องเอาติดต่อเข้าไป
ไปเบิ่งเฮียนก็ได้เอาตู้จูงควายออกไปเลย
ครับโชคโชคมันหมานครับ แม่นี่เปิดไลฟ์บันไดครับเนี่ย
สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย
สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยความสูงประมาณเท่าไหร่ครับ
ร้อยสามสิบสอง
ร้อยสามสิบสองครับพี่น้องเบิ่งแม่งามๆสวยๆนะครับเบิ่งมีควันหาบเงินหาบทอง
ครับ
โอ้แข้งขาดีนะครับสองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาทเนาะ
ต่อได้อยู่
เบิ่ง ท้ายใหญ่ๆหางใหญ่ๆ
ครับ
ครับโอ้แม่สาวสวยๆเลยแม่นี่ครับ เบอร์โทรเดียวกันเนาะ
ครับ
เบอร์โทรเดียวกันครับพี่น้องเอามาเบิ่งเอาครับ โชคโชคมันหมานครับ
ครับ
สวัสดีครับ เอามาจากตัวครับเมื่อนี่
สองตัวครับ
สองตัวนะตัวไหนเนี่ยครับ
ตัวนี้กับตัวนี้
ตัวนี้เนาะ
ตัวผู้กับตัวเมีย
ตัวผู้กับตัวเมียตัวนี้ตัวแม่เนาะ
ครับผม
อ่าเขาเปิดเท่าไหร่ครับแม่นี่
หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยครับ ต่อรองได้
หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยเนาะ
ครับผม
หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยอายุได้จักปีแล้วครับแม่นี่
ปีกว่าครับ
ปีกว่านะครับ พี่น้อง เป็นแม่สาวปีกว่านะครับ
โอ้ครับ
โอ้งามๆครับพี่น้อง ผมมองหาแม่สาวเนาะเอาไปเลี้ยงเนาะครับ ครับเบิงครับพี่น้อง ครับ อ่าเบิงเอานะครับ พี่น้องเบิงงามๆเลยแข้งขาดีบ่มีตำหนิเนาะ บ่มีตำหนิครับเอามาเบิง อ่า
ตัวนี้ตัวผู้ครับ
ตัวผู้นะครับ เปิดเท่าไหร่ครับ ตัวผู้นี่ ตัวผู้ อ่าหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยบ่ครับ
ครับผม
หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยนะครับ ต่อรองได้นะครับ อายุได้จักปีแล้วครับนี่
อายุซ้ำกันเลยครับ ปีกว่าครับ
อายุ
ปีเจ็ดเดือน
ปีกว่าเจ็ดเดือนนี่เนาะปีเจ็ดเดือนนะครับ ครับเป็นตัวผู้นะครับผมมองหานะครับต่อรองได้เนาะ
ครับผม
บ่มีตำหนิ
ผมมีครับ
ครับเอามาเบิ่งเอานะครับเอาฝากเบอร์โทรนะครับ
พอคุ้มฝูงได้เลยครับ
ครับเป็นพอคุ้มฝูงได้เนาะ
ครับ
ครับฝากเบอร์โทรนะครับ
พอวันเบอร์โทรนะครับ
อ่าศูนย์หกสอง
สามแปดสี่
สามแปดสี่
เก้าแปดแปดเจ็ดเก้าแปดแปดสามเก้าเจ็ดแปดสามเก้าเจ็ด
เอา แปดสามเก้าเจ็ดเนาะ
ครับ
ครับเอามาเบิ่งเอาห้อยหยังครับ
พอวันครับ
พอวันเนาะมาแต่บ้านใดครับนี่
คุณอินจี้ครับผม
กุดลินจีนะครับ หาขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อโชคโชคมันมา สวัสดีครับพอ
สวัสดีครับผม
อ่าเอามาจากตัวเมื่อนี่
เอาว่าสองตัวครับ
ตัวหนึ่งขายไปแล้วบ่
ฮะ
ตัวหนึ่งเดียวครับ
นั่นเนี่ยท่านได้ขายอย่างตัว
อ๋อตัว โอ้เอามาสองตัวแม่ลูก
ครับ
แม่ลูกนี่พ่อเปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้สามหมื่นสี่
สามหมื่นสี่พันบาทเนาะ
แม่นครับแม่ก็ท้องแล้ว
ครับ แม่ท้องก็พ่อได้ไปครับ
ท้องกับพ่อเรียบร้อยไทยบ้านนี่
พอเรียนร้อยไทยบ้านเนาะ
ครับ
ครับแม่เพิ่นสูงหลายปานใดครับ
ไม่
ร้อยสี่บ่ ร้อยสี่สิบเนาะร้อยสี่สิบท้องได้จักเดือนแล้วพ่อ
ได้สามแล้วครับผม
ลูกเพิ่นตัวแม่หรือตัวผู้ครับ
แม่
โอ้ตัวแม่ตัวใดครับเนี่ย โอ้ตัวนี้เนาะเป็นตัวนี้นะครับ เอาครับพี่น้องเอามาเบิ่งเอาน้ำพ่อนะครับ
ครับสามหมื่นสี่
ครับแม่ลูกเนาะ
ครับผม
ถ้าแม่เดียวนี่เท่าไหร่ครับนี่
แม่เดียวเศร้าสองครับ
สองหมื่นสองพันเนาะ
แม่นครับ
แม่เดียวนะครับ
ครับ
ฝากเบอร์โทรนะครับพ่อ
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
เจ็ดเก้าแปด
เจ็ดเก้าแปด
หกหกแปดห้าครับ
หกหกแปดห้าเนาะ
ครับผม
ครับ
บ้าน
ตัวสวยๆงามๆนะครับ แม่ท้องนะครับพ่อเนาะครับ
นี่ดีโอ้โห
โชคโชคมันหมานครับพ่อ
ครับขอบคุณครับ
มันเอาอีด
อันนี้เปิดเท่าไหร่ครับแม่ เปิดไว้เท่าไหร่เนาะ
สามพันห้าพัน
ตัวนี้สามพันบาทบ่
หมื่นสาม
หนึ่งหมื่นสามพันบาทครับหนึ่งหมื่นสามพันบาทแม่สาวเนาะ
จ้ะ
ครับอันนี้เท่าไหร่ก็ครับเนี่ย
หมื่นห้า
หนึ่งหมื่นห้าพันบาทครับ แม่สาวกันเนาะ
จ้ะ
ครับเบิ่งครับพี่น้องเอามาเบิ่งเอาอยู่ตลาดนัด ครับพี่น้อง สวยๆเลย ครับเอาฝากเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
หกหนึ่งเก้า
ตัวใดก็ครับ
หกหนึ่งเก้า
หกหนึ่งเก้า
สี่เก้า สี่เก้าแปดเก้า
สี่เก้าแปดเก้าครับเอาครับมาเบิ่งเอานะครับน้ำแม่หยังครับ
น้อย
แม่น้อยเนาะมาแต่ หน้า
กลาง
หน้ากลางครับพี่น้องเอาโชคโชคมันหมานครับ ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เอามาจากโตครับ
มาสองตัวครับ
เอามาสองตัวนะครับเป็นแม่สาวเนาะ
ครับแม่สาวสุดโตครับ
ครับแม่นี่เปิดเท่าไหร่ครับเนี่ย
ห้องไว้ตัวละหมื่นห้าครับ
ตัวละหมื่นห้านะครับพี่น้องหมื่นห้าพันบาท ครับเป็นแม่สาว อายุได้จักปีแล้วครับเนี่ย
ปีน้อยๆนี่นะครับ
ปีน้อยๆเนาะครับพี่น้องเบิ่งโอ้แข้งขาครับพี่น้อง ตัวงามครับพี่น้อง ก็ต่อรองได้เนาะครับ
ต่อรองไหนครับ
เบิ่งความสูงประมาณร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบห้า
ร้อยสามสิบห้าเนาะครับ เอามาเบิ่งแม่ที่สองนะครับ แม่นี่ก็
ราคาเดียวกันครับ
หนึ่งหมื่นห้าพันบาทครับโอ้ยาวลำตัวยาวครับเบิ่งแข้งขานะครับบ่มีตำหนิเนาะ บ่มีตำหนิครับความสูงประมาณร้อยสามสิบห้าเนาะ ครับ เบิ่งเอาครับพี่น้องเบิ่ง ลำตัวดีนะครับพี่น้องหน้าตาดีนะครับก็ต่อรองได้ฝากเบอร์โทรนะครับ
ครับศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
ห้าเก้าแปด
ห้าเก้าแปด
ห้าห้าเจ็ดห้า
ห้าห้าเจ็ดห้าเนาะ
ห้อยสิบหน้ากลางครับ
ห้อยซีดหน้ากลางครับพี่น้องเอามาสองตัวสวยๆงามๆครับเอาครับพี่น้อง มาเบิ่งเอาต่อรองได้เนาะ
ครับ
ครับมาโชคๆมันๆครับ
ครับ
สวัสดีครับพ่อเอามาจากตัวมื้อนี่
สามสาม
สามตัวเนาะ แม่นี่นี่
มันได้ไปจากตัว
แม่นี่เปิดเท่าไหร่ก็พอ
สิบเอ็ดห้าร้อย
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเนาะ
แมน
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยนะครับอายุได้จักปีแล้วพ่อนี่
โอ้ปี
ปีกว่าๆนี่ ปีกว่าๆนี่เนาะ
ปีกว่านี่ละปีนี้
ความสูงประมาณร้อยยี่สิบนี่เนาะ
ถูก
ครับสูงร้อยยี่สิบครับ เอามาเบิ่งแม่นี่
นี่นี่เปิดสิบสี่
แม่นี่ก็เปิดไว้ที่หนึ่งหมื่นสี่พันบาท
อืม
ก็สูงประมาณ
ร่องได้
ร้อยสามสิบเนาะต่อรองได้ ครับเบิ่งลำตัวดีนะครับอายุประมาณ
ประมาณปีกว่า
ปีกว่านี่เนาะครับพี่น้องเบิ่งครับพี่น้องมาเบิ่งเอาน้ำพ่อ
อยู่บ้านนาดีนะ
อยู่บ้านนาดีเนาะพ่อเนาะ
ทางลง
เบอร์โทรเด้อพ่อ
มันบ่จำ
เบอร์โทรจำบ่ได้เนาะอยู่บ้านนาดีเนาะพ่อเนาะจังถามหาเนาะ
แมนแมน
จังสอบถามหาเบิ่งพ่อหยังครับ
พอตัว
พ่อตัวเนาะ
ซื้อของเก่า
พ่อตัวนะครับ ซื้อของเก่าพ่อตัวเด้อครับพี่น้องถ้าสนใจจังนำไปบ้านนาดีนะครับ ครับพี่น้อง
ขอบคุณหลายๆครับ
ครับ
โอ้บังเบา
มีประมาณสำนี้นะครับพี่น้อง มื้อนี้มาสวยแน่นะครับอยู่ตลาดนัดบ้าน หนองบัวงาม อำเภอสุวรรณคูหานะครับ ครับประมาณสำนี้เด้อครับพี่น้องพอได้เบิ่ง ราคางัวอยู่ตลาดนัดเนาะพี่น้องเนาะสุดท้ายนี่ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้อ้ายทิตนำเด้อพี่น้องสุดท้ายนี่ก็สวัสดีครับ